ใครที่กำลังเจอปัญหาอาหารสัตว์แพง ปุ๋ยแพง ค่าแรงแพงค่ะ ไอเทค Machine ช่วยแก้ปัญหาคุณได้นะคะ มาดูนี่เลยค่ะ เครื่องอัดเม็ด ไอเทค รุ่น Super Power สาม ลูกกลิ้งนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุด และใครที่เคยเจอปัญหาอัดเม็ดไม่เป็นเม็ด อัดเม็ดและติดบ่อยๆ รุ่นนี้แก้ไขได้สบายมากๆค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้อัปเกรดอะไรแตกต่างกับรุ่นอื่นยังไง มาดูกันเลยค่ะ มอเตอร์อัปเกรดใหม่ถึง แปด แรง ขดลวดทองแดงบริสุทธิ์ บอกลาปัญหาติดขัดบ่อย อัดเม็ดได้เร็วทันใจ ไม่มีเสียเวลาแน่นอน ระบบ สาม ลูกกลิ้ง จึงอัดได้มากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ กิโลต่อชั่วโมง กรวยและทางออกวัตถุดิบผลิตจากวัสดุสแตนเลสแท้ เหล็กฉากสำหรับปรับให้ขนาดเม็ดสั้นยาวตามความต้องการ ชุดจานรังผึ้ง แป้นเหล็กหนา ทนทานต่อการเสียดสีไม่แพ้กัน ตาแมวกระจกเช็คน้ำมันเครื่อง มีช่องถ่ายน้ำมันเครื่องแบบไม่ต้องถอดข้อต่อเฟือง หน้าจอดิจิตอลเช็คกระแสไฟ มาพร้อมเบรกเกอร์สำหรับตัดไฟฟ้ากรณีลัดวงจร ล้อเหล็กพร้อมระบบเบรก ใช้งานได้อย่างปลอดภัย และยังสะดวกต่อการเคลื่อนย้าย มาชมการทดลองจริงกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะอัดเม็ดได้สวยและเร็วแค่ไหนค่ะ อัดอาหารไก่ จานรังผึ้งเบอร์สี่ อัดรำ จานรังผึ้งเบอร์สอง จานรังผึ้งเบอร์สี่ จานรังผึ้งเบอร์แปด อัดผงเมล็ดข้าวโพด จานรังผึ้งเบอร์สี่ อัดผงถั่วเหลือง จานรังผึ้งเบอร์ สองจุดห้า จานรังผึ้งเบอร์สี่ อัดปุ๋ย จานรังผึ้งเบอร์สี่ จานรังผึ้งเบอร์หก จานรังผึ้งเบอร์แปด อัดแกบ จานรังผึ้งเบอร์สี่ จานรังผึ้งเบอร์หก อัดหญ้า สั่งวันนี้รับฟรีชุดจานรังผึ้งสองขนาด สามารถเลือกขนาดเองได้ และของแถมอีกมากมาย ด่วน ศูนย์หกสี่ สี่สี่เก้า หกห้าเก้าสาม หรือ ศูนย์เก้าหก สี่หนึ่งหก สองเก้าเก้าสอง